ห้าพศ ซื้อจริงจ่ายจริง บวก เปิดกล่อง รับซื้อ เหรียญ สวัสดีครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี ฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ดูกันสองต่อบวกกันไปเลยนะฮะก็ป.ปลาขึ้นปกคลิปไว้นะฮะก็รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้านะฮะขึ้นปกคลิปไว้ว่า ห้าพศ ซื้อจริง จ่ายจริงแล้วก็ เปิดกล่องรับซื้อเหรียญกันไปด้วย เอฟ ซี อย่าพลาดคลิปนี้นะฮะนะได้กันสองต่อเลยได้ดูป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญสิบบาทสองสีพระเศียรเล็กสมัยรัชกาลที่เก้าเหรียญหมุนเวียนนะฮะมากกว่าห้าปีพศ เออหลังจากนั้นห้าปีพศเสร็จ เอฟ ซี ฮะ แล้วเรามาดูเหรียญในกล่องนะฮะ ก็เป็นกล่องที่บรรจุเหรียญส่งมาจากนักสะสมที่เป็นใครเนาะส่งมาเออรู้สึกว่าจะชื่อคุณสุสุชาตินะฮะโอเคเนาะอืมน่าจะเป็นนักสะสมส่งเหรียญครั้งแรก ประมาณนั้นแหละ เอฟ ซี ก็ที่ป.ปลาได้รับข้อมูลจากแอดมินมาว่าเป็นเหรียญที่ไม่ใช่เหรียญเด็ดอะไรมากมายแต่ เอฟ ซี ฮะไม่ใช่เหรียญเด็ดอะไรมากมายแต่ว่าเป็น ต้องบอกเลยว่าเป็นโอกาสดีเผื่อว่าเหรียญที่ไม่เด็ดหาพบเจอได้ง่ายแต่ป.ปลารับซื้อขึ้นมาละ เอฟ ซี ฮะนะโอเคโอเคเดี๋ยวป.ปลาว่าอ่าเดี๋ยวเรามาดู ห้าพศที่ป.ปลาประกาศรับซื้อกันก่อนดีกว่าโอเคเนาะอืมก็ เอฟ ซี เรียงตั้งแต่เดี๋ยวไปดูตั้งแต่อันดับมีห้าเหรียญจะไม่ห้าปีพศดูอันดับที่ห้าที่สี่ที่สามที่สองอันดับที่หนึ่งกันไปเลยนะโอเคเนาะ ดูซิว่าป.ปลาประกาศรับซื้อตั้งแต่อันดับที่ห้าลงมา เอฟ ซี ป.ปลาจะบอกราคารับซื้อไปพร้อมแล้วป.ปลาจะรีบด้วยเพราะว่าเหรียญที่อยู่ในกล่องอีกต่างหากโอเคเนาะ เอฟ ซี ฮะ เหรียญสิบบาทสองสีสมัยราชการที่เก้าป.ปลาหยิบมา เอฟ ซี เดี๋ยวปาลองขยับกล้องก่อน เอฟ ซี รู้สึกว่าภาพจะไม่คมชัดนะฮะป.ปลาจะขยับกล้องนิดหนึ่งโอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยวช่องทางการติดต่อนี้เดี๋ยวปาให้ดูทีหลังกันดีกว่านะเรามาดูเหรียญห้าปีพศ ห้าอันดับกันก่อนดีกว่าครับ เอฟ ซี ฮะ เราเริ่มจากอันดับที่ห้า เอฟ ซี ฮะ เริ่มจากอันดับที่ห้าเลยนะฮะ อันดับที่ห้าใครที่มีนะฮะ สำหรับเหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสาม เอฟ ซี รู้สึกว่าภาพจะไม่คมชัดเท่าที่ควรนะปาลองขยับ นิดหนึ่งนะฮะจะได้ไหมเอ่ยเอามืดๆอย่างนี้ดีกว่าเนาะเอออ่ะ ครับ เอฟ ซี นักสะสมท่านใดที่มีเหรียญสิบบาทสองสีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งมียอดจำนวนการผลิตก็ถือว่าไม่มากจนเกินไปนะฮะเอาง่ายๆเลยว่าใครที่มีก็แล้วกันนะฮะอืมใครที่มีผ่านการใช้งานแล้ว เอฟ ซี แน่นอนเขาติดอยู่อันดับที่ห้าผ่านการใช้งานแล้วปาจะไปเร็วเลยฮะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามผ่านการใช้งานแล้วปารับซื้อที่ประมาณเหรียญละ สิบสามถึงสิบสี่ บาทถ้าไม่ผ่านการใช้งานนะฮะทองเหลืองสาดผิวไฟต้องสาดผิวไฟนะฮะราคานี้ต้องบอกว่า เฉียดเฉียด เกินครึ่งร้อยเกินครึ่งร้อยโอเคเนาะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะ มาดูอันดับที่สี่ อันนี้เหรียญสวยงามปาได้เก็บไว้เป็นตัวอย่างนะฮะ เอฟ ซี ปีพศลำดับที่สี่เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ย เอฟ ซี ดูแค่ปีพศนะฮะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะฮะอืม แล้วต่อมาก็เป็นปปาจะดูเลยใช้ราคาเดียวกันฮะแล้วก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยเสียทั้งสองปีเนี่ยถ้าเหรียญผ่านการใช้งานมาแล้วปปารับซื้อที่ประมาณเหรียญละยี่สิบ ห้าบาทแต่ถ้าขอบบินก็อาจจะเป็นยี่สิบบาทสิบห้าบาท ถ้าบินเยอะๆอาจขายไม่ได้ ผ่านการใช้งานทั้งสองปีพศฮะพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่แล้วก็สี่สิบสองผ่านการใช้งานแล้วปารับซื้อเหรียญละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทว่าอย่างนั้นดีกว่าถ้าไม่ผ่านการใช้งานทั้งสองปีพศ เอฟ ซี ฮะ อืมอย่างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันวันนี้ก็น่าจะแตะหลักร้อยนะถ้าไม่ผ่านการใช้งานผิวไฟถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ย เอฟ ซี ฮะแตะหลักๆสองร้อยเลยนะหลักๆสองร้อยเลยใครที่มีติดต่อมาฮะนะอย่างปีสามสี่เช่นเดียวกันถ้าสาดผิวไฟเลยก็อาจจะได้ร้อยหนึ่งถึงร้อยห้าสิบแต่ถ้าเป็นปีสี่สองนี่แตะสองร้อยไม่ผ่านการใช้งานนะเอออ่ะดูคลิปกันให้ดีดูคลิปให้จบ เอฟ ซี ฮะยังมีหมุนเวียนอยู่ในระบบ หลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะก็มาดูผลิตน้อยหายากสามอันดับแล้วเนาะมาดูผลิตน้อยหายากลำดับที่ สองฮะพลิกมาเลย อ่ะใครที่มีฮะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่อ่ะโทษที <laughs> ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปีนี้ติดลำดับที่สองใครที่มีนะฮะอืม ปะปารับซื้อผ่านการใช้งานแล้วก็ยังไงดี เอฟ ซี ต้องดูว่าผ่านการใช้งานมากน้อยแค่ไหนถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์เริ่มต้นที่เหรียญละห้าสิบบาท ถ้าขอบบินสี่สิบ สามสิบ ยี่สิบว่ากันไปสิบห้าบาทว่ากันไปถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์ เอฟ ซี เหรียญละห้าสิบบาท จนถึงระดับไม่ผ่านการใช้งานผิวไฟจับหน้าหลังทองเหลืองนะฮะผิวไฟจับเลย ราคาจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละห้าร้อยบาทกันเลยทีเดียว เอาจริงนะ เอฟ ซี ปะปาบอกให้เออใครไม่เชื่อส่งรูปมาประเมินราคาดูปะปาซื้อจริงนะปีสามอ่าสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ย ครับ เอฟ ซี ฮะปะปาจะไปเร็วนะเรามีเหรียญต้องดูในกล่องด้วยเออ เอฟ ซี มามามาดูลำดับที่หนึ่งกันดีกว่านะฮะปะปาจะไปเร็วพูดเร็วเลยลำดับที่หนึ่ง เอฟ ซี ฮะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ใครที่มีฮะผ่านการใช้งานสมบูรณ์เหรียญละห้าร้อย ผ่านการใช้งานขอบบินสี่สามก็ว่ากันไปสองร้อยก็ว่ากันไปถ้าสุดมากๆแต่ถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์อันดับที่หนึ่งปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญละห้าร้อยถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลย เอฟ ซี ฮะผิวไฟจับลายคราบจริงๆผิวเดิมจัดๆนะฮะ ราวเหรียญละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทสูงสุดโอ้ยสูงจัดแล้ว เอฟ ซี หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเออนะฮะที่จริงปาปารับซื้อพันเดียวได้ซ้ำแต่ปาปาอยากได้อืมทำให้ผ่านการใช้งานจริงๆฮะตรวจสอบแล้วผ่านผิวไฟมีผิวไฟทั้งด้านหน้าด้านหลังปีสามหนึ่งนะฮะอืมปาปารับซื้อเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเป็นผิวเขียวมรกตเอยอะไรเอยประมาณนี้ เอฟ ซี ก็อาจจะได้พันหนึ่ง นะฮะโอเคเนาะอ่ะแล้วปีสามหนึ่งบอกให้นะฮะอืมใครจะบอกว่าเหรียญอยู่ในแพ็คในกล่องทางเราไม่ไม่อาจจะไม่ไม่ดูแพ็คดูกล่องเขียวกล่องฟ้าปอป่าจะขอดูเนื้อเหรียญอย่างเดียวนะฮะจะอยู่นอกกล่องหรืออยู่ในกล่องถ้าระดับผิวไฟจับไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละพันสองนะฮะอืมถ้าไม่ผ่านการใช้งานเขียวมรกต นะสีเหลืองสาดสวยงามเหรียญละประมาณ หนึ่งพัน บาทผ่านการใช้งานเหรียญละห้าร้อยผ่านการใช้งานขอบบินสุดมากๆราคาอาจสี่สาม สองร้อยอาจเป็นไปได้ เอฟ ซี ฮะมีทั้งห้าปีพศนี้ ปะป่ารับซื้อจริง แล้วก็จ่ายเงินจริงๆด้วยราคาให้ถึงระบบไม่ผ่านการใช้งานเลยนะเออไปสำรวจตัวตาดูเอานะฮะแยกแยะไว้ให้แล้วแน่นอน เอฟ ซี ลำดับที่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเนี่ยจำนวนการผลิตก็แตกต่างกันไปราคาย่อมแตกต่างกันไปด้วยใครที่มีเหรียญนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นห้าอันดับ ที่ป่าประกาศรับซื้อหากท่านมีต้องการแบ่งปันขายกับช่องของป่านี่เลยนะฮะปอปาตัดต่อคลิปทางหลังบ้าน YouTube นะฮะจะไม่มีรูปโปรไฟล์อะไรติดต่อวิ่งอยู่ใต้คลิปแต่ว่าให้ดูตรงนี้เลย เอฟ ซี แคปหน้าจอเอาหรือไม่ก็รีคลิปกลับไปดูเอานะฮะสามารถรีคลิปได้เพื่อเป็นการอัปโหลด เอฟ ซี เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ กันก่อนเพิ่มเสร็จแล้วเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้ว เอฟ ซี ฮะ ถ่ายรูปเหรียญของท่านทั้งด้านหน้าด้านหลังให้ชัดเจนแล้วส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง สำหรับห้าอันดับปอปารับซื้อจริงปอปาจะเก็บแล้วนะเออหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะจำได้ไหมหน้าปกคลิป รับซื้อห้าพศ ใช่ไหมเอ่ยห้าพศรับซื้อจริงประมาณนี้แหละอืมบวกเปิดกล่องรับซื้อ เหรียญ ครับ เอฟ ซี ฮะนะก็เข้ามาอยู่ท้ายรายการ นะฮะ เรามาดูเหรียญในกล่องกันปอปาทราบแล้วแหละแอดมินก็แจ้งมาว่าหน้ากระสมเนี่ย เขาไม่ใช่ส่งเหรียญเด็ดมานะฮะโอเคเนาะไม่ใช่มีเหรียญเด็ดอะไรประมาณนั้นดูซิว่าในกล่องเนี้ยเป็นเหรียญอะไรกันแน่ เอฟ ซี โอเคเนาะเผื่อว่าเหรียญไม่เด็ดแต่ปะปาช่วยรับซื้อเนี่ย เอฟ ซี ทางบ้านที่ถืออยู่คำว่าเหรียญไม่เด็ด เอฟ ซี ต้องเป็นเหรียญที่พบเจอได้ง่ายจำนวนการผลิตเยอะโอกาสที่จะขายเกินหน้าเหรียญค่อนข้างมีน้อยมากแต่ก็ไม่แน่ดูคลิปให้จบนะฮะเหรียญไม่เด็ดอาจมีจำนวนการผลิตเยอะฟังปะปาบรรยาย นะแต่ปะปาอาจจะช่วยซื้อเกินหน้าเหรียญเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าผูกก่อนตัวนี้จับแดงดำ เอฟ ซี ปะปาคัดแยกออกไม่ซื้อนะเออพูดกันแบบพี่ๆน้องๆลูกทุ่งบ้านนอกกันไปเลยดีกว่า ครับ เอฟ ซี ฮะ ใช้คัตเตอร์ปะแล้วแต่ว่าก่อนปะปาจะเปิดกล่องปะปาฝากนิดนึงได้ไหมฮะปะปาฝากทุกคนทุกท่านเลยที่ยังไม่เคยกดติดตามช่องของป่ายังไม่เคยกดกระดิ่งการแจ้งเตือนปะปาฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนมากไปกว่านั้นฮะขอสักคนกำลังคนละกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ เอฟ ซี แอดมินแจ้งมาว่าเหรียญในกล่องเนี่ยก็จะไม่ใช่เหรียญเด็ดอะไรนะฮะเดี๋ยวป่าจะ บรรยาย เอฟ ซี ดูเหรียญไปแล้วก็บรรยายไปด้วยเหรียญประมาณนี้ปะปาอาจไม่รับซื้อนะผลิตเยอะเหรียญนี้เอาละปะปาช่วยได้แค่เหรียญละบาทหนึ่งห้าสิบสตางค์ปะปาก็จะบอกสายตรงไปแต่ถ้าเหรียญเด็ด เอฟ ซี ฮะอย่างปีอ่าสิบบาททั้งห้าพศเนี่ยราคาเป็นพันบางปีพศ แต่ เอฟ ซี ต้องทำใจนะฮะบางทีอาจไม่ใช่เหรียญเด็ดเนี่ยเราก็ต้องทำใจนะฮะเออมาเทออกมาเลย เอฟ ซี ฮะปะปาจะได้บอกไปเลยว่าเหรียญนี้รับซื้อไม่รับซื้ออะไรอย่างไรเนาะมามามาเทออกเลยนะฮะเทออกกันเลย เอฟ ซี ปะปาจะถ้าเป็นไปได้ปะปาจะให้ดูในกล่องอย่างนี้เลยนะฮะอยู่ในถุงนี้เลยเพราะว่าอืมยังไงดี ก็ทั้งหมดเนี้ยดูแล้ว เอฟ ซี จะเป็นเหรียญหาง่ายเกือบทั้งหมดเลย นะฮะตรงเนี้ยเอาแล้วปาบรรยายไปพร้อม เอฟ ซี ชิ้นแรกดูกันเลยนะฮะชิ้นแรกดูกันเอาปาปาจะลองเปิดดูด้วยนะ เอฟ ซี อันนี้จะเป็นเหรียญแต่ว่า ต้องบอกเลยว่าเป็นผิวเดิมผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ใครที่มีนะฮะ เหรียญ ห้าสิบสตางค์หลวงข้าวพูดกันง่ายๆปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะฮะมียอดจำนวนการผลิต ต้องบอกว่าหลายล้านเหรียญจัดๆเลยนะฮะปกติธรรมดาแล้ว ตลาดเหรียญยังไม่เล่นหายิ่งผ่านการใช้งานเนี่ยเขารับแลกเท่าหน้าเหรียญนะฮะเขารับแลกไว้หล่นมือเขารับแลกเท่าหน้าเหรียญฮะเพราะว่าเหรียญห้าสิบสตางค์หลวงข้าวปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนี่ยมียอดจำนวนการผลิตเยอะนะฮะแต่ว่าเอางี้ณปัจจุบันเอาช่วงนี้ก่อนนะฮะห้าสิบสตางค์หลวงข้าวเนี่ยเนี่ย เอฟ ซี เห็นไหมฮะ ผ่านการใช้งานแต่ว่าไม่มีสนิมแดงเกาะเกิดกังแบบเนี้ยนะฮะปะปาก็ช่วยได้ขณะที่ตลาดเหรียญเขาอาจจะยังไม่เล่นหานะฮะเพราะเขาผลิตผลิตเยอะย้ำก่อน ไม่เป็นไรปะปาช่วยได้เหรียญละหนึ่งบาท นะฮะใครมีติดต่อมา ห้าสิบสตางค์ลงข้าวถ้าไม่ผ่านการใช้งานจัดๆออกจากถุงใหม่ๆหรือมาพร้อมถุงกองกระสาบเลยยังไงเนี่ยปะปาก็อาจจะให้ได้ประมาณเหรียญละอ่าห้าบาทหกบาทเช่นเดียวกันนะนะใครดูคลิปแล้วดูไม่ทัน เอฟ ซี ฮะรีคลิปกลับไปดูเอาถุงนี้จะเป็นห้าสิบตังค์ลงข้าวผ่านการใช้งาน นะฮะ รับซื้อช่วยได้เพียงเหรียญละประมาณหนึ่งบาท เอฟ ซี เห็นไหมเขาส่งมาเลยเหรียญประมาณนี้เนาะอืมใครเคยเจอ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าปาทำคลิปใหม่ดิทำคลิปให้ดูใหม่ดีกว่าเพราะว่า ค่อนข้างจะจะจะใช้คลิปยาวจนเกินไปเอางี้ห้าสิบสตางค์ลงเข้าผ่านการใช้งานประปาช่วยในขณะที่ตลาดเหรียญเขายังไม่เล่นหากันแต่ปาช่วยได้เหรียญละหนึ่งบาทนะช่วยซื้อเหรียญละหนึ่งบาททำให้ผ่านการใช้งานราวเหรียญละสี่ ห้า หกบาทโอเคไหมอ่ะวางป๊อปแอนแอนดูชิ้นต่อมาเลย เอฟ ซี นะดูชิ้นต่อมาเลย ชิ้นต่อมา เอฟ ซี ฮะ <coughs> อันนี้ก็ตลาดเหรียญเขาก็เล่นกันเหมือนกันแต่ราคาไม่แพงนะฮะ สำหรับเหรียญ หนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าตราแผ่นดินหรือที่เราเรียกกันว่าเหรียญหนึ่งบาทขนาดใหญ่สมัยรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยห้าหลังตาแผ่นดิน ปีศูนย์ห้านี่แหละ เอฟ ซี นะฮะจำนวนการผลิตประปาบอกสม่ำเสมอว่าหลายร้อยล้านเหรียญเลยเกือบพันเหรียญอ้าวเกือบพันล้าน แปดร้อยแปดสิบสามล้านกี่แสนนะประปาจำเศษไม่หมดนะเขามียอดจำนวนการผลิตเยอะอืมใครที่มี เอฟ ซี ฮะประปารับซื้อเหรียญละ ถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์ก็ประมาณเหรียญละสี่บาทแต่ถ้าผ่านการใช้งานแล้วลวดลายเนี่ยค่อนข้างจะลบเลือนเยอะก็อาจจะสามบาท นะฮะทำไมถึงรับซื้อถูกผ่านการใช้งานเพราะว่าเขามียอดจำนวนการผลิตเยอะนะเออนี่ เอฟ ซี หรือเอาท่านเดียวส่งมาเป็นประมาณยี่สิบเหรียญ ด้วยยอดจำนวนการผลิตเยอะนะเออปอปาบอกให้ว่าปอปารับซื้อแค่เหรียญละ สามบาทสี่บาทเท่านั้นเองแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็สิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทอาจถึงสามสิบบาทถ้าสาดผิวไฟ สำหรับเหรียญหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตาแผ่นดินแต่ว่า เอฟ ซี ถ้าสภาพแย่ขนาดนี้เราอาจคัดแยกออกนะ เห็นไหมฮะ ผุก่อนเลยอย่างนี้เราอาจจะคัดแยกออกนะไม่โกรธปะปาเนาะ ให้รู้ว่าเหรียญหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตาแผ่นดินนะฮะปอปารับซื้อก็แล้วกันถึงแม้จะมียอดจำนวนการผลิตเยอะก็ตามใครที่มีติดต่อมาปอปารับซื้อหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตาแผ่นดินรู้สึกว่าจะได้มากี่ถุงเนี่ย เออได้มาสองถุงมั้งเนี่ยหลายเหรียญเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเออนี่หนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตาแผ่นดินทั้งสองถุงเลยนะฮะใครที่ส่งรูปเหรียญมาแล้วบอกว่า ถ้าได้เหรียญละหมื่นจะขาย เอฟ ซี ปอปาซื้อไม่ได้จริงๆนะฮะโอ้ยเนี่ย เอฟ ซี ท่านเดียวก็ส่งมาต้องถ้าถุงละยี่สิบเหรียญก็สี่สิบเหรียญถ้าถุงละยกตัวอย่างนะสี่สิบเหรียญอืม มีนักสะสมก็ถามแอดมินว่าเออถ้าให้เขาเหรียญละหมื่นเนี่ยเขาจะขายโอปปาซื้อไม่ได้จริงๆนะครับปปาขายออกเหรียญละห้าบาทหกบาทเท่านั้นเองโอเคเนาะหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตาแผ่นดินจบละแอนแอนปปาจะไปเร็วนะ เอฟ ซี ปปาจะไปเร็วหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะอ้าวนี่มาดูเจ้าเนี้ยเขาทำใจแล้วเขารู้เขาศึกษามาก่อนแล้วก็ถึงส่งมาเนี่ย เอฟ ซี เหรียญนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งบาทเรือหงส์เนี่ย เนี่ยหนึ่งบาทเรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ย นะฮะนักสะสมเขาถามให้ว่าแอดมินฮะเออประมาณว่าเนี่ย ถ้าซื้อเหรียญละประมาณ ห้าพัน เจ็ดพัน หมื่นหนึ่งเนี่ยเขาเขาว่าเขาจะขาย เขาว่างั้นเขาบอกว่าเป็นเหรียญของพระหลวงรัชกาลที่เก้าตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหรอกเขาว่าเหรียญเนี่ย อาอายุหลายปี <laughs> เขาบอกว่าถ้าได้เหรียญละประมาณ ห้าพัน หรือว่าหมื่นหนึ่งเนี่ยเขาจะขายโอ้ยตายตาย เอฟ ซี ฮะเนี่ย เอฟ ซี หรือเอาท่านเดียวก็ส่งมาเนี่ย นะเออ เอฟ ซี ฮะเนี่ยบอกให้นะเหรียญ ถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์หนึ่งบาทเรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ยคืออย่างนี้นะฮะตลาดเหรียญตัวนี้เขารับแลกเท่าหน้าเหรียญ นะฮะ เพราะจำนวนการผลิตก็เยอะเนี่ยส่งมาท่านเดียวเห็นไหมใครไม่เชื่อ อืมนะฮะ ถ้าผ่านการใช้งานไว้เอางี้ช่องของปาปาดีกว่าปาปารับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ได้กำไรเหรียญละห้าสิบสตางค์ฮะเพราะเขาเป็นเหรียญที่มียอดจำนวนการผลิตเยอะนะถ้าไม่ผ่านการใช้งานแล้วก็ประมาณสามบาทสี่บาทห้าบาท อืมถ้าสวยจัดๆไม่ผ่านการใช้งานไร้ตำหนิเลยก็อาจจะได้หกบาทเช่นเดียวกันแต่ที่ยากมากเลย เอฟ ซี ต้องระดับผิวไฟจับเลยเนี่ยปะปาอาจใช้หกบาทถ้าผ่านการใช้งานแล้วนิกเกิลน้ำลุงจับก็อาจจะได้สี่บาท ห้าบาทถ้าเหรียญมีรอยก็อาจจะได้สามบาท ฟังปะปาให้ดีนะฮะทำไมราคาถูกจังเพราะจำนวนการผลิตเขาเยอะนะเนี่ย นะใครไม่เชื่ออืมโอเคเนาะหนึ่งบาทเรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วถ้าหากเหรียญที่โดนสนิมกัดก่อนมาสีเขียวสีแดงเหรียญผุก่อนใน เอฟ ซี ฮะปะปาคัดแยกออกนะฮะนะเพราะว่านักสะสมเขาไม่นิยมเก็บสะสมกันนะต้องผ่านการใช้งานสมบูรณ์ปะปาจะช่วยรับอยู่ที่ประมาณเหรียญละ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ เอฟ ซี ไม่ต้องเสียใจนะฮะว่าทำไมปะปาประกาศรับซื้อเนี่ยต้องกี่กี่ถุงนะถุงที่สี่ปะปาก็ยังรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์สองบาทอะไรบาทหนึ่งอยู่เลย เอฟ ซี ฮะเพราะเขาไม่ใช่เหรียญตัวติดนะฮะเราเราเราต้องเข้าใจเนาะเออถ้าอยากได้เหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะ เอฟ ซี ก็ต้องเป็นเหรียญหายาก อืม นะอย่างเหรียญที่นักสะสมก็ส่งมาเนี่ยนักสะสมเขารู้ว่าผลิตออกมาหลายร้อยล้านเหรียญแต่ละปีพศแต่ละชนิดราคาแต่ตรงนี้ เอฟ ซี ผลิตออกมาแค่ หกหมื่น กว่าเหรียญนะฮะอย่างตรงเนี้ยห้าร้อยล้าน สี่ร้อยล้านแปดร้อยล้าน นะนะแต่เหรียญนี้ยังแค่ หกหมื่น หกหมื่น กว่าเหรียญนี่แหละเป็นสาเหตุให้อ่าเหรียญ เอฟ ซี ราคาแพงกว่ากันถูกกว่ากันเนื่องจากยอดจำนวนการผลิตนะอย่างสิบบาทปีสามหนึ่งเนี้ยอันนี้ปะปาไม่เกี่ยงเลยนะฮะเหรียญเดียวถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์ปะปาก็รับซื้อห้าร้อยถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็พันหนึ่งถึงพันสองอยู่แล้ว อืมเราต้องไปแยกแยะด้วยเนาะเราอยากได้เหรียญราคาแพงๆเราก็ต้องไปแสวงหาเอาเออแต่ถ้ามีอย่างเงี้ยเรือหงหลังวัดอะไรประมาณนี้ เอฟ ซี ก็ราคาถูกมากเลยเนาะเอาละไปต่อดีกว่า เอฟ ซี หลังจากนั้นมาดูชิ้นต่อมาชิ้นต่อมาเป็นอะไรกันเอ่ยเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยเนี่ย เอฟ ซี ดูเอานะอืมเอาตรงนี้ก่อนเนี่ยเห็นไหมหนึ่งบาทหลังวัดเนี่ย เนี่ยคนเดียว นักสะสมท่านเดียว แล้วเขาศึกษามาทั่วท้องตลาดแล้วนะฮะอืมว่า เหรียญละ ห้าพัน เหรียญละหมื่น เหรียญละแสน น่าจะไม่เป็นความเป็นจริง เพราะป่าเชื่อว่านักสะสมที่ส่งมาเนี่ยหนึ่งบาทหลังวัดเนี่ย เขาไปศึกษามาแล้วทั่วไปแล้วล่ะ นะฮะนะส่งไปที่ไหนก็ไม่ได้ขาย ห้าพัน สักทีเหรียญเดียวส่งไปที่ไหนก็ไม่ได้ ห้าหมื่น สักทีนะฮะอืมพอส่งจริงๆเข้าบอกว่าไม่รับซื้อหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วผ่านการใช้งานผลิตเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะเจอแบบนี้แต่ไม่เป็นไรฮะอย่างช่องของป่าก็ช่วยได้ เอฟ ซี ฮะแต่เราต้องทำใจนะฮะหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่ จำนวนการผลิตประมาณสัก สี่ถึงห้าร้อย ล้านเหรียญนี่แหละตลาดเหรียญเขายังไม่เล่นนะฮะเขายังไม่ซื้อขายกันเป็นทางการเอาละนะฮะ ใครที่มีก็ลองติดต่อกับแอดมินมาดูนะฮะ นะเราซื้อได้ผ่านการใช้งานเพียงเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ขณะที่หน้าเหรียญก็หนึ่งบาทแล้วเพราะว่าเขาเปลี่ยนที่ผลิตเยอะนะฮะ เอฟ ซี ไม่เสียใจนะฮะต้องไปศึกษาให้ดีหนึ่งบาทหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วทำไมป่ารับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ได้กำไรเหรียญละห้าสิบสตางค์เพราะเขาผลิตเยอะนะฮะนะผลิตเยอะหลายร้อยล้านเหรียญเขาจะแตกต่างจาก เหรียญสิบบาทปปาก็ยังยืนยันฮะอ่ะอันนี้เหรียญเดียวปปารับซื้อเหรียญละสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย บาท เพราะเขาผลิตน้อย นะฮะแต่ถ้าผ่านการใช้งานปีสามหนึ่งก็ประมาณเหรียญละ สี่ห้าร้อย เหรียญเดียวห้าร้อยเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะเนี่ยจำนวนการผลิตก็แตกต่างกันแต่ละชนิดราคาแต่ละปีพศ เอฟ ซี ต้องต้องไปศึกษาด้วยเนาะไม่โกรธปปานะฮะเพราะตลาดเหรียญเนี่ยปปาว่าช่วงนี้ตลาดเหรียญเขาไม่ซื้อด้วยแต่ปาก็ต้องต้องเสี่ยงซื้อเข้ามาดองเหรียญไว้ขายออกบ้างได้กำไรขาดทุนบ้างเออนะโอเคเนาะหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วนะฮะผ่านการใช้งานประปารับซื้อเหรียญละ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นเองปปาเข้าใจว่าถูกมากแต่ปปาไม่รู้จะทำยังไงเนาะเขาผลิตเยอะแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วก็อาจจะได้เหรียญละสี่บาทห้าบาทสวยจัดจัดผิวไฟผิวเหลืองจัดหรืออาจจะได้หกบาท หรืออาจมากกว่านั้นไปคุยกับแอดมินเอาแล้วกันเนาะมาหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะก็ดูกันหลักๆก่อนเนาะอืมอันนี้จะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ นะฮะเออ เนี่ยสี่ห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยแล้วก็ห้าสิบสตางค์ลงข้าวไม่เอาฮะไม่เอานะเออ เอฟ ซี พอดีมีเด็กมาอยู่ด้วยปอปาไม่ตัดคลิปเลยนะปอปาไม่ตัดคลิปเลยนะ ต้องดูไว้ เอฟ ซี ฮะ เอฟ ซี นี้เป็นหนึ่งบาทอ่าโทษทีฮะห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยผลิตเยอะจัดเลย นะฮะแล้วก็ห้าสิบสตางค์ลงข้าว นะอืม หลายคนหลายท่านส่งมา แอดมินแล้วบอกว่าถ้าได้เหรียญละ ห้าพัน เจ็ดพัน เนี่ยเขาจะขาย เอฟ ซี ฮะ ปอปาซื้อได้เพียงเหรียญละ หนึ่งบาทถ้าผ่านการใช้งานแล้วสมบูรณ์ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเอาโทษทีฮะถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็โทษทีก็จะได้ราคาสูงกว่านี้ โอเคเนาะอืมอาจจะได้สี่บาทห้าบาท ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน ห้าสิบตังค์ลงข้าวแล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยรวมไปถึง เนี่ยอันนี้เป็นยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยเนี่ยปอปาไม่ถอดออกจากจากถุงแล้วนะ เอฟ ซี ฟังปอปาบรรยายช่วยเอาด้วยเนาะเพราะว่าคลิปวิดีโอเดินยาวแล้วหลายนาทีแล้ว เอฟ ซี นะฮะอืมยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยก็เช่นเดียวกันนะฮะถ้าเก่าผุพังแล้วเราคัดแยกออกนะฮะถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์เนี่ยปอปาก็ช่วยได้ประมาณเหรียญละ อืม เอฟ ซี ฮะที่จริงต้องยังไงดีเขาไม่รับซื้อด้วยการตลาดเนี่ย อืมเดี๋ยวไปคุยกับแอดมินเอาแล้วกันถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์ประปายังคงอาจจะช่วยได้ประมาณเหรียญละหนึ่งบาทอ่ะอย่างนี้เนาะถ้าไม่ผ่านการใช้งานเดี๋ยวส่งมาประเมินราคาอาจจะได้สี่บาทห้าบาทนะเออประมาณเนี้ยก็ดูคลิปดูคลิปเป็น อันนั้นไปก่อน เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี ค่อยติดต่อมาทางแอดมินนะคลิปยาวจนเกินไปนะฮะอย่างตรงนี้ปะปาคงจะอ่าไม่ไม่ต้องบรรยายละมั้งนะฮะเออเป็นเหรียญที่เดี๋ยวแอดมินก็ไปจัดการเองเพราะว่าน่าจะนอกสังกัดด้วยเลยด้วยเดี๋ยว เอฟ ซี ทางบ้านจะสับสนโอเคเนาะอืมอันนี้เป็นสองบาทสีขาวแต่ว่าขับเก่ามากเลยนะฮะถ้าเก่ามากๆเราก็ไม่ช่วยไหวเออแต่นักสะสมเขาน่าจะเข้าใจนะฮะโอเคเนาะปอปาว่าให้ดูกันคร่าวๆเผินๆก็พอนะโอเคเนาะ <laughs> อันนี้อะไรเอ่ยนี่ฮะ อันนี้ก็เอาอ๋อ เอฟ ซี ตรงนี้จะเป็นสตางค์รูด้วยก็สักนิดหนึ่งเพราะว่าสตางค์รูก็ยังไงดีปอปาก็ยังช่วยรับซื้อกันอยู่ซื้อเป็นทางการนี่แหละนะอืมโอเคเนาะอ่ะดูตรงสตางค์รูก่อน เอฟ ซี ฮะนักสะสมท่านใดที่มีสตางค์รูไม่ว่าจะเป็นสตางค์รูอ่าราชการที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปด นะฮะปอปารับซื้อหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดง เนื้อนิกเกิล หนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์ประมาณนี้นะปอปารับซื้อทั้งหมดเลยนะฮะอืมอันนี้จะเป็นปีอะไรเอ่ยเนี่ย เอฟ ซี อันนี้ของรัชกาลที่แปด สองสี่เจ็ดแปด อืมสองสี่เจ็ดแปดนะอันนี้ปีอะไรเอ่ยดูดีๆสิอ่ะสองสี่เจ็ดแปดเดี๋ยวใครที่มีก็ติดต่อมาแล้วกันนะฮะเออถ้าผ่านการใช้งานระดับ เอฟ ซี อันนี้จะผ่านการใช้งานเยอะราคาจะไม่ถึงแปดบาท นะพูดกันตรงๆเลยบางเหรียญอาจจะได้เออถ้ามีสนิมเขียวกัดก่อนแล้วเนี่ยราคาก็อาจจะต่ำกว่าแปดบาทแต่ถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์ก็ได้แปดบาทเก้าบาทถ้าสวยขึ้นไปก็เป็นสิบบาทถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยจัดๆจริงๆนะฮะทองวังๆเลยเนื้อทองแดงเนี่ยก็อาจจะได้กันหลายสิบ ยี่สิบสามสิบก็ว่ากันไป ราคาเหรียญตอนนี้ไม่ค่อยจะแรงนะฮะต่อให้เป็นเหรียญโบราณราคาก็ไม่ค่อยจะแรงเพราะนักสะสมเนี่ยตอนนี้เขามีช่องทางการเลือกซื้อนะฮะถ้าตรงไหนแพงมากเกินไปก็จะลำบากนิดนึงเนี่ยป่าพูดตรงๆเลยนะฮะโอเคเนาะก็ ตรงนี้ก็ปีอะไรกันเอ่ยเนี่ย เอฟ ซี อ่ะอันนี้ปะปาคงไม่ต้องบอกเลย เอฟ ซี นะเพราะว่าไม่ใช่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเป็นปีต่างๆอื่นๆโอเคเนาะไม่ต้องดูแล้วล่ะนะเออเพราะว่าคลิปยาวจนเกินไปเดี๋ยว เอาง่ายๆว่านะฮะ เอฟ ซี วันนี้นักสมส่งมาเนี่ยถ้าถามว่าปอปาช่วยรับซื้อไหมยังช่วยอยู่นะฮะแต่เอฟ ซี ปาแจ้งอย่างนี้นะว่าเหรียญตรงเนี้ยมียอดจำนวนการผลิตแต่ละชนิดราคาเนี่ยบางบางชนิดราคาฮะเกือบพันล้านเหรียญบางราคา เอฟ ซี ฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบล้านร้อยล้านยี่สิบล้านยี่สิบสามล้านอยู่ตรงนี้หมดเลยเป็นชนิดราคาที่มียอดจำนวนการผลิตมากค่อนข้างจะที่สุดของรัชกาลที่เก้าเหมือนกัน นะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่าปอปาช่วยได้ นะฮะแต่จะซื้อเหรียญละหมื่นเหรียญละห้าพันเนี่ยตรงเนี้ยซื้อไม่ได้เลยซื้อได้เกินหน้าเหรียญแค่ห้าสิบสตางค์เอ่ยบาทหนึ่งเอ่ยสามสลึงเอ่ยเพราะเขามียอดจำนวนการผลิตเยอะนะฮะ โอเคเนาะอย่างเจ้าของเหรียญท่านนี้เขารู้เขาทราบเขาถึงกล้าส่งมานะฮะเออเนี่ยถ้าเขาขายได้เหรียญละห้าพันหนึ่งบาทตาแผ่นดินนะฮะหนึ่งบาทเรือหงส์หนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วถ้าเขาขายได้ทุกเหรียญเหรียญละห้าพันเนี่ยเขาคงไม่ส่งให้ประปาเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ นะ เอฟ ซี ฮะถ้าก่อนถ้าคิดว่าปาปาปาจะโกหก เอฟ ซี ไป ลองส่งที่อื่นก่อนก็ได้ถ้าบังเอิญท่านไปเห็นบางพื้นที่บางช่องเขาประกาศรับซื้อสามเหรียญอ่าหลายๆตรงเนี้ย ว่าเขารับซื้อเหรียญละห้าพันเหรียญละหมื่น เอฟ ซี ก็ส่งขายไปก่อน นะฮะอืมนะแต่ถ้าส่งขายเขาไม่ได้แล้วเนี่ยให้ทำใจเลยว่าถ้าส่งมาช่องของปะป๋าเหรียญตรงเนี้ยยังไงปะป๋าก็รับซื้อเท่านี้นะฮะโอเคเนาะพ่อป๋าขายออกเกินหน้าเหรียญแค่สองบาทสามบาท สามบาทสี่บาทห้าบาทหกบาทใจปะป๋ารับซื้อราคาห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยไม่น่าจะเป็นไปได้ เอฟ ซี เข้ามาศึกษาเอาไม่โกรธปะปานะฮะนะเออถ้าโกรธปะปาบ่อยๆไม่เชื่อปะปาเดี๋ยวเขาไปหลอกซื้อเนี่ยเขาล่อยทำใบประกันโอนเงินเขาเสร็จปั๊บแล้วเขาปิดเบอร์โทรหนียุ่งเลยลูกหลานต่อว่าต่อขานดุเอาอีก <laughs> เอาละ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรเนาะอืมก็เดี๋ยวใครมีเหรียญก็นั่นแหละ ก็รีคลิปกลับไปดู ไอ ดี ไลน์ เอานะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง แล้วส่งเหรียญของท่านมาประเมินราคาเหรียญไหนไม่ซื้อเหรียญไหนซื้อ เอฟ ซี ฮะแอดมินเขาจะแจ้งให้ท่านทราบ เอฟ ซี คิดว่าช่องของป่าเนี้ย มีตัวตนจริงๆถ้าท่านคิดนะฮะแล้วราคาที่ปาให้ไปแต่ละชิ้นราคาแต่ละเหรียญเนี่ยเป็นราคาความเป็นจริงนะฮะอืมนะที่อย่างเหรียญไม่หลักหลายร้อยล้านเหรียญผลิตเนี่ยปาก็ซื้อแค่อ่าสามสลึง หนึ่งบาทบาทห้าสิบสตางค์เป็นเรื่องปกติธรรมดานะฮะ แต่ถ้าเหรียญที่ผลิตน้อยจัดๆระดับนี้อันดับที่หนึ่งเลยนะ เอฟ ซี ปะปาก็ช่วยได้ ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยพันหนึ่งถึงพันสองฉะนั้น ให้ เอฟ ซี ไปศึกษาร่วมกันโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่นะคลิปนี้เกือบครึ่งชั่วโมงใครมีเหรียญต้องการขายติดต่อมาแล้วกันเพราะปารับซื้อจริงๆอ่ะให้ดู ไอ ดี ไลน์ อีกรอบก็ได้เนี่ยเห็นไหมเอ่ย ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง คลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับขอบคุณเจ้าของเหรียญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม